ไม่ไทยครับ โอ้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 
โอเค
โอ้โหนี่
โอ้ ย
ทั่วถึง
กรรมการ โอ้โหกรรมการเห็นไม่เอกฉันท์เลยฮะ
เชิญครับ ห้าศูนย์เลยเหรอ
ห้าศูนย์เลยแต่ผมผมกลับมองว่าสูสีนะ
โอ้โห เออพัดใจจริงๆนะ
ฮะ
เอียงมาทางนี้นิดนึงนะ
เออผมผมก็เห็นว่าเขาร้องเหมือนหลายคนนะ
มันมีประสานไงเราแพ้เสียงประสานไง
อ่า
ทีมนู้นต้องให้เจ๋งเป้งเลยนะ
ทำไมฮะ
เสียงแบบเหมือนแล้วแบบโอ้โหเขาร้อง
ลองนี้ลูกลองนี้เป่งเป้ง
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข
พอพอพอเฮ้ยแต่นี่นี่เจ๋งเป้งนะนี่เจ๋งเป้งนะแต่ผมว่าเด่นร้องเหมือนนะเด่น
้
มันดีตรงนี้แหละ
อันนั้นมันดาวลูกดาวบ้านดอนแล้วลูก
ไอ้เนี่ยโดนแป้งแล้วตลกในสัตว์ มีคนไหนที่ไม่เป็นนักร้องไหมฮะมีอาชีพเสริมอย่างอื่นมีอะไรฮะทำ
เปิดร้านขายลาบก้อยซอยจุครับผม
อ่าโอเคอยู่ที่อยู่ที่
หน้าบขสใหม่จังหวัดสกลนคร
หน้าบขสใหม่ใครไปสกลนครแวะที่หน้าบขสใหม่ได้เลยชื่อร้าน
ครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เฮ้ย
ชื่อร้าน
มันแล้วแต่ดวงไหมบ้าง
ชื่อร้านขี้เอ็นมากอร่อยไม่ซ้ำเพราะกูจำสูตรไม่ได้
มันจะอร่อยทุกวันไหมอย่างเงี้ย
เอ้าเสียงเอา
เอาเสียงเอา
อ้าวเสียงเอา
วัดดวงกัน
มันสนุกพี่ วันนี้วันนี้ตำปูปลาร้าวันนี้อร่อยพรุ่งนี้อาจจะไม่อร่อยก็ได้เออ
ไม่รู้ใส่เท่าไหร่
รสชาติไม่เสถียร
เอ้าเหมือนเดิมๆจะขายทำไมแล้วเออ
สโลแกนกินแล้วตายคายแล้วรอด
เฮ้ย ก๊อฟเคยมาเคยมาประกวดอะไรเคยมาประกวด
ก็มาแข่งอะไร
อ๋อของของจังหวัดลำพูนครับ
อะไร เป็นตัวแทนจังหวัด
ครับ
และร้องเพลงของ
ของก๊อตจักรพันธ์
นี
นี่
่
นี่คุณก๊อฟธรรมดาเป็นนักร้องไหมฮะ
เปิดร้านอาหารครับผม
อ๋อเปิดร้านอาหารของตัวเองอยู่ที่
ใช่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
ชื่อร้านเลย
เก๊าไม้คาเฟ่ครับ
เกาไม้คาเฟ่
เคยไป
ไม่เคย
อ๋อ ไออ๋อเหมือนแบบ
เขามาร่วมรายการผมเกาไม้คาเฟ่คืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีผมก็โอ้ยเกาไม้คาเฟ่โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ แล้วเดี๋ยวอยากรู้แล้วก็ต้องถามเขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนน้อง
อยู่แถวลมโชคครับอยู่แถวลมโชค
อ้าวเอ้ยแถวบ้าน
อ้าวใกล้ๆเลย
แถวบ้านกาดลมโชคไง
ไม่ เฮ้ยจริงเหรอครับ
เออ
อุ้ยเด็กรังเกียจ
บ้านกูอยู่กาดลมโชค
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
บ้านอยู่กาดลมโชคถนนเส้นแม่โจ้
โอ้ย
ไอ้มึงอยู่ไหนวะเกาไม้คาเฟ่
อยู่
เฮ้ยพอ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  เรียกการลมโชคอยู่การลมโชค
นี่ขนาดบ้านใกล้ยังไม่รู้จักเลยนะ
ไม่เคยไปร้านนี้
อ๋อไม่เคยไปร้านนี้
ไม่เคยไปร้านนี้
ก็มันขายาวนะ
ทำไมฮะ
ไปกระชงกระชากเขา
ทำไม
มันเตะก้านคอป่าได้สบายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูไม่มีขาเหรอ
นี่
โอ้เรายกเกินหัวเข่าเขาไหม
มึงคิดว่ากูจะยืนอยู่ให้เขาเตะเหรอ มึงคิดว่ากูไม่มีขา
ป๋าก็จะ อ่าป๋าก็จะสู้
กูก็วิ่งตั้งแต่มันเงื้อแล้วพอมันเงื้อกูก็ไปหนีสิ โอ้ยไฟ นี่น้องนี่เจ๋งเป้งนี่
นักร้องไหมเจ๋งเป้งอ้าว
ก็ร้องตามงานทั่วไปครับ
<laughs> งานอะไรส่วนใหญ่ที่ร้องเนี่ย
ก็งานแต่งงานบวชครับ
อ๋อได้ร้องเพราะว่าเป็นงาน
ธรรมดาแล้วเนี่ยร้องกลางวันเลยร้องกลางคืน
กลางวันส่วนมากครับ
กลางวันส่วนมาก
ครับ
กลางคืนเป็นกระหังเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
จังหวะช็อตชอบจังหวะช็อต เคลิ้มเคลิ้ม
ถามแล้วครับ
หน้าตาไม่หน้าตา
พี่ครับ
หน้าตาแบบ
พี่ครับ บอกทีมงานเฝ้ากระด้งให้ผม
วิญญาณเข้าร่างยัง
ครับกลัวถามจริงกลัวกลัวทีมใหม่เจริญปุระไหมครับกลัวพี่คนไหนมากที่สุดชี้ซิ
พี่ที่มีหนวดครับ พี่ที่มีหนวดครับ
กลัวพี่ที่มีหนวดกลัวพี่ที่มีหนวด
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน